สวัสดีค่ะ Morning ค่ะ อีกวันหนึ่งแล้ว ที่เราต้องอยู่กับพี่โควิดไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ คุณคุณขาวันนี้ดิฉันมีสูตร เอ่อ เครื่องดื่มสุขภาพมาฝาก สู้ภัย COVID-19 ง่ายๆเลยอ่ะเป็นสูตรที่ไม่ลับนะจากเอ่อ ผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกมานานมากแล้วล่ะ และสูตรนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วก็คือ โยเกิร์ต นม ส่วนผสมก็คือนม โยเกิร์ตยี่ห้ออะไรก็ได้ปิดเอาไว้ค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง มะนาว อันนี้ฝานไปแล้วเรียบร้อย มะนาวเขียว มะนาวเหลืองอะไรก็ได้แล้วแต่เลย นมที่คุณทานเป็นประจำนี่แหละค่ะ ก็ใช้ปริมาณสักประมาณ อ่ะ ดูกันเลยดีกว่านะ ใส่แก้วใสๆจะได้เห็น ถ้าเผื่อว่าเป็นผู้ผู้ใหญ่หน่อยฉันก็แนะนำอย่าใช้นมที่แบบ อืม เพียวๆเขาเรียกว่านม สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ก็ได้จะได้เอาไขมันออกไป มาที่นม ก็ประมาณสักครึ่งแก้ว นิดนึงนะ โยเกิร์ต สอง โยเกิร์ตเนี่ยจริงๆแล้วใช้ได้ เอ่อ กระป๋องอย่างเงี้ยใช้ได้สองถ้วย ทานได้สองคนเอาง่ายๆ อืม นะ น้ำผึ้งค่ะ นิดเดียว ตากล้องเข้ามาจ่อดิฉันจะใกล้เลย ตกใจอ่ะ อืม อะไรกันนักหนา เอาแบบดิฉันตกใจฉันเป็นคนขี้ตกใจ มะนาว ก็บีบไป ชอบเปรี้ยวชอบหวานก็บีบไป ก็ประมาณสักครึ่งลูก ไม่ต้องถึงนะ มะนาวที่ที่เนี่ยมันลูกใหญ่มาก จะครึ่งลูกไม่ได้หรอก เช็ดมือซะก่อน ทำการคนค่ะ เห็นไหม สวยงาม เราก็ทราบดีอยู่แล้วค่ะ นมมี เอ่อ ประโยชน์ต่อร่างกาย ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะ ถ้าเผื่อสำหรับคนแพ้นมนี่ดิฉันไม่ค่อยอยากแนะนำนะ อืม แต่โยเกิร์ตเนี่ย เรารู้อยู่แล้วจุลินทรีย์ แลคโตไบซิลลัสค่ะ ที่จะทำให้การย่อย สูตรนี้เป็นการถ้าทอนทำให้ทานตอนเช้า พอตื่นมาก็ทำทานเลย นะ ล้างลำไส้เล็ก อืม เพื่อสุขภาพเลย เพราะคนคุณที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูก เรื่องของท้องผูกนะคะ ก็จะดีมากๆเลย เนี่ย คนเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ดีต่อสาวๆทานแล้วสวย ลองทำทานดูกันนะคะ ทานทุกวันยิ่งดี ทิ้งไว้สักประมาณห้านาที อย่าเพิ่งทานเลย ได้ผลยังไงแล้วก็ พูดคุยกันได้นะคะ อืม เสร็จแล้วแค่นี้ เครื่องดื่มสุขภาพ นมน้ำผึ้ง อ๋อ นมโยเกิร์ต น้ำผึ้ง มะนาว สี่อย่างค่ะ เพื่อสุขภาพของคุณ เรารู้อยู่แล้วทุกอย่างดีต่อสุขภาพอะ น้ำผึ้งยิ่ง อุ๊ย ยาอายุวัฒนะ มะนาวก็ดีอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งต้านโรคนู่นโรคนี่ ใช่ไหม วิตามินซีเหลือหลาย อ่ะ เสร็จแล้ว สวยงาม มาทานกันนะคะ